สวัสดีครับผมเอพี่น้องเศร้า ริ้ววันนี้ครับมาเบิ้งนิดหน่อยสร้างย่นครับนี่กำลังหัดขับรถครับผมปีไหนครับพี่เอก ปีสองครับผมโอ้นี่นะครับ มันก็เล่นมาเหยียบเท้าคู่วะครับนี่ครับโอ้เราถอยแรกเราถอยแรกแล้วครับเหยียบเร่งครับนี่แหละครับคุณครูเสกสิทธิ์ก็สอนให้เด็กนะครับวิชาไหนพี่เอกวิชาไหนนี่ ฮะ วิชายังนะ ขับขี่รถยนต์โอ้คือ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  นี่แหละครับของจริงแล้วครับ นี่ครับหัดขับขี่รถแล้วครับนี่ครับกับบ้านนี่แหละครับนี่ครับ เออนี่ครับคุณครูกำลังสอนแล้วครับนี่ นี่แหละครับของจริงแล้วครับวิไลผมครับ นี่ก็เด็กหน่อยครับนี่นี่เด็กหน่อยครับนั่งเลี้ยงแถวนะครับถ่าต่อแถวขับรถแล้วครับนี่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  ไปเอกเจ้าขับแล้วบ่เนี่ยเจ้าหัดขับแล้วบ่
ครับแล้วครับ
ขับแล้วขับยักเทียแล้ว
สองเทื่อ
สองสามเทียแล้วโอ้พี่แต่พูดรอเว้ยพวกนี้เว้ย ไปเบิ่งเด้อคลิปพวกเจ้าอยู่แบบรอเลยไอ้นี่สุดยอดชื่อยังครับผม
เรียน
ฮะ
สุเรียนครับ
สุบุญเลี้ยงบ่สุบุญเลี้ยง วะสุเทวะผมเป็นนักห้อง บ่โอ้ สุดยอดเลยแล้วขับยังครับสุบุญเลี้ยง
ยังครับ
ฮะ
รอบนี้ยัง
รอบนี้ยังแต่ว่าขับไปกี่รอบแล้ว
สองสามรอบ
และมิแล้วคิดแล้วไม่เป็นไงบ้างเราว่าเราเรียนขับรถยนต์แบบนี้เราได้อะไรบ้าง
ก็ ทักษะการขับรถยนต์นั่นแหละครับทักษะ
ดีไหมแบบนี้ครูสอนแบบนี้ดีไหม โอเคครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์จักรยานไม่เป็นนะครับขี่เป็นรถยนต์เลยครับ
รอครับ บ่
มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไม่เป็นครับ
ใช่ไหม สุดยอดครับของจริงครับ
เวลเลยครับอัพชาร์จทีเดียวรถยนต์
ของ ของจริงเลยครับขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น จักรยานไม่เป็นขับรถยนต์เป็นเลยพอแล้วพอแล้วจบแล้ว อันนี้ก็ทีมงานที่เหลือแล้วครับพวกนี้ครับจะเทียแล้วนี่
น้องจะ
สองเทือแล้ว
ผมเมื่อนะครับ
สองเทือแล้วสองเทือแล้วเออนี่ครับคุณครูเสกสิทธิ์แล้วครับของจริงแล้วครับนี่ creator ผมแล้วครับมือทองนะครับตอนนี้ นี่นะครับว้า รู้จริงทำได้เข้าใจชีวิตแล้วครับผมวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานี